เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอนตำนานวัดเชียงมั่น สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้มีเรื่องเล่าตำนานวัดเชียงมั่นของจังหวัดเชียงใหม่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ วัดเชียงมั่นตั้งอยู่บนถนนราชภคินัยตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดเชียงมั่นนั้นถือว่าเป็นวัดแห่งแรกที่สร้างขึ้นในเชียงใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 1840 ค่ะ จากศิลาจารึกหลักที่ 76 ศิลาจารึกวัดเชียงมั่นปีพุทธศักราช 1839 ได้บอกเล่าถึงวัดเชียงมั่นว่าหลังจากที่พญางำเมืองพญาร่วงและพญามังรายทรงสร้างเมืองเชียงใหม่สำเร็จบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช 1839 แล้วทั้งสามพระองค์ทรงโปรดให้ก่อเจดีย์ตรงที่หอนอนบ้านเชียงมั่นซึ่งพญามังรายทรงสร้างเป็นที่ประทับชั่วคราวเพื่อควบคุมการสร้างเมืองใหม่โดยให้ชื่อว่าวัดเชียงมั่น นับเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2014 ในรัชกาลพญาติโลกราชกษัตริย์ราชวงศ์มังรายลำดับที่ 10 ทรงโปรดให้สร้างเจดีย์ด้วยศิลาแลงอีก 87 ปีต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2101 พม่าเข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่สมเด็จพระมหาธรรมิกราชาธิราชแห่งพม่าหรือเจ้าฟ้ามังทราราชโอรสของพระเจ้าบุเรงนองเข้ายึดเชียงใหม่ทรงมีพระราชศรัทธาในพุทธศาสนาทรงได้รับการขนานนามว่าสมเด็จพระมหาธรรมิกราชาธิราชโปรดให้พระยาแสนหลวงสร้างเจดีย์วิหารอุโบสถหอไตรธรรมศาสนกำแพงประตูโขงโดยมีพระมหาหินทาทิจะวังสะเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาในสมัยพระยากาวิละครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ถึงปีพุทธศักราช 2356 ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อยู่ในสภาพวัดร้างในช่วงทำสงครามก่อกู้เอกราชกับพม่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2319 ในสมัยพระเจ้าอินทวโรรสปีพุทธศักราช 2240 พระพุทธศาสนาแบบธรรมยุตนิกายได้เข้ามาเผยแพร่อย่างอาณาจักรล้านนา เจ้าอินทวโรรสจึงได้นิมนต์พระธรรมยุตจำพรรษาอยู่ที่วัดเชียงมั่นเป็นครั้งแรกต่อมาได้ย้ายไปอยู่วัดหอธรรมและวัดเจดีย์หลวง ในส่วนของโบราณวัตถุสถานในวัดเชียงมั่นนั้นมีพระพุทธเสตังคมณีหรือพระแก้วขาวเป็นพระพุทธรูปแก้วผลึกสีขาวปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง4นิ้วสูง6นิ้วเป็นศิลปะทวารวดีซึ่งจามเทวีวงศ์ได้กล่าวถึงพระแก้วขาวว่าพระนางจามเทวีนำมาประดิษฐานที่หริภุญชัยเมื่อปีพุทธศักราช 1204 จนกระทั่งพญามังรายตีหริภุญชัยได้ในปีพุทธศักราช 1824 และนำมาประดิษฐานที่วัดเชียงมั่น เจดีย์สี่เหลี่ยมทรงผสมกลมฐานช้างล้อม 16 เชือก เป็นเจดีย์ทรงสูงประกอบด้วยเรือนธาตุ มีซุ้มจะนำด้านละ 3 ซุ้ม การสร้างช้างค้ำเจดีย์คงจะหมายถึงช้างค้ำชูพระพุทธศาสนา เหนือเรือนธาตุขึ้นไปเป็นชั้นบัวถลา ถัดไปเป็นชั้นมาลัยเถาแปดเหลี่ยม องค์ระฆังกลม พระอุโบสถเป็นที่ตั้งของศิลาจารึกวัดเชียงมั่นที่มีข้อความกล่าวถึงการสร้างเมืองเชียงใหม่ของพญามังราย และมีหอไตร ปัจจุบันวัดเชียงมั่นยังคงเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธศาสนิกชน และบรรดานักท่องเที่ยวเข้าไปสักการะบูชา โดยยังตั้งอยู่ที่เดิมคือถนนราชภาคินัยตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่ายังคงเป็นวัดแรกที่สร้างขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ท่านใดที่สนใจอยากแวะเวียนไปสักการะบูชา เชิญไปได้ที่วัดเชียงมั่นค่ะ